กลับเข้าสู่ในเบรกที่ สาม ตรงนี้หน้าจอช่อง T Sports เจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬา กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอน ภารกิจการตามหาคนสุขภาพดี เพราะมีกีฬาเรายังต่อเนื่อง คราวนี้เรามาไกลจากที่ตั้งคือกรุงเทพมหานครกันนิดหนึ่งครับ นั่นก็คือจังหวัดหนองคาย ติดกับสปปลาวกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับทีมงานของเราและพี่เชาชาวลิจอมดอนครับมาที่ตำบลพระพุทธบาทนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่อีกไม่กี่กิโลเนี่ยข้ามแม่น้ำโขงไปก็จะเป็น
ส่วนที่ต่ำที่สุดเราจะวัดจาก ปลาย ปลายเท้าครับ เดี๋ยวขออนุญาตนี้อ่ะ
สปปลาวนะครับณตรงนี้นะครับเป็นสนามฟุตบอลขนาดหญ้าจริงของอบต
ถอยออกไปข้างหลัง เออถอยออกไป
พระพุทธบาท
สามเมตรนะฮะ
นะครับซึ่งวันนี้มีการแข่งขัน
เดี๋ยวจะมาซอยกัน
กีฬา ประจำปีนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับบรรยากาศก็เราก็เกาะติด
ถอยไปครับถอยออกไปถอยไปถอยไป ถอยไปครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถอยออกไป
นะครับ อีกสักครู่เนี่ยนะครับจะมีพิธีเปิดนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางด้าน
อ่าสามเมตร เดี๋ยวจะช่วยกันกินเรื่องยาก เดี๋ยวอยู่ในประท้วง
นายกองค์การบริหารส่วน
ระวัง
จังหวัดหนองคายนะครับแต่ว่าด้านหลังนี่ก็เป็นการอธิบายเรื่อง
กรรมการมีอยู่นะครับ ระ
กฎกติกานะครับสำหรับการเล่นกีฬาพื้นบ้าน
วั งฟังเสียงนกหวีด เสียงเพลงจะ
นะครับก็ถือว่ามีกีฬาหลากหลายทั้งกีฬาพื้นบ้านทั้ง
ลากได้ มา
กีฬาสากลอย่างเช่นฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศกีฬาประจำปีของพวกเขาสนุกสนานนะครับในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
มา
เพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาภายในพื้นที่ตำบลพระพุทธบาท ในแต่ละหมู่บ้านมีหมู่บ้านเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน และมีกีฬาที่ทำการแข่งขันจำนวน สอง ประเภท ได้แก่ กีฬาประเภทสากล ประกอบด้วยฟุตบอล วอลเลย์บอล ชายหญิง เปตองคู่ผสม ตะกร้อชายหญิง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาอบตต้านภัยยาเสพติด สร้างความปรองดองสมานฉันท์ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมต้องขอขอบคุณท่านนายกพระพุทธบาท ท่านสมาชิกอบต ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในวันนี้ ขอขอบคุณสจกิติโชติพัฒน์พรหมที่ตลอดระยะเวลาได้ช่วยผมในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน และช่วยผมในการสนับสนุนแผนพัฒนาจังหวัดหนองคายทำให้มีการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดหนองคายต่อเนื่องมาโดยตลอด บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ก็ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาพระพุทธบาทเกม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองคายมีนโยบายที่จะสร้างโอกาสให้กับบุตรหลานชาวจังหวัดหนองคายเข้าถึงการแข่งขันกีฬาในทุกระดับโดยโครงการก็จะเปิดโอกาสให้ทุกอบต.ในพื้นที่จังหวัดหนองคายที่เป็นท้องถิ่นนะครับวันนี้มาก็มาที่ท่านนายกโตที่ตำบลพระพุทธบาทเพื่อที่จะได้ให้เด็กเข้าถึงการแข่งขันกีฬาแล้วเขาจะได้มีการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถทางด้านการกีฬาเพื่อสู่ความเป็นเลิศทางด้านการกีฬาซึ่งเรามีตัวอย่างมากมายนะครับอย่างที่อำเภอศรีเชียงใหม่เนี่ยก็มีลูกหลานชาวศรีเชียงใหม่สารวัตรต้นก็ได้เป็นแชมเปี้ยนกีฬาเขย่งก้าวกระโดดซีเกมหลายสมัยซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กรุณาให้เขาได้มีความเจริญเติบโตเป็นสารวัตรในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งน้องบีซึ่งเป็นนักเรียนที่โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ก็ประสบความสำเร็จเป็นนักกีฬามวยสมัครเล่นได้เหรียญเงินที่ประเทศจีนกีฬาเอเชียนเกมแล้วก็ได้โควต้าไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกซึ่งเหล่านี้แหละครับเป็นนโยบายอันสำคัญที่ท้องถิ่นโดยผมก็ดีท่านนายกโจพระพุทธบาทก็ดีเราต้องการให้เด็กเหล่านี้เข้าถึงการแข่งขันกีฬาซึ่งจะนำมาสู่ความรักความสามัคคีของพื้นที่ในที่สุดครับ
สุดท้ายปีใหม่แล้วครับอวยพรให้ประชาชนที่แล้วก็แฟนๆช่อง T Sports เจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬาหน่อยครับ
ก็ถึงโอกาสในวันนี้ได้กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายโดยเฉพาะแฟนข่าวกีฬานะครับได้ประสบแต่ความสุขความเจริญมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน
รักคำพ่อก่อเกิดเป็นกาย
และขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตครอบครัวตลอดไปครับ
ขอบคุณปู่ย่าตายาย กล่อมเกลี้ยงไกวอุ่นใจทุกวัน ขอบคุณดวงดาวพราวฟ้า ก่อแสงมายามราตรีการ ขอบคุณนวลแสงประจัน
นางสาวหนูแดงปัญญาค่ะเป็นครู
ที่กล่อมไฟให้นอน
โรงเรียนอนุบาลเทศเทศรังสีอุปถัมภ์นะคะ นักเรียนของเรานะคะมีทั้งหมด สามร้อยแปด คนค่ะ ในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เราก็ฝึกให้เด็กๆกล้าแสดงออกนะคะให้เด็กได้รู้จักสุขภาพ รักษาสุขภาพของเด็กๆนะคะ
ชื่อนางสาวธารินีคำบุตรดีนะคะ เป็นคุณครูผู้สอนอยู่โรงเรียนอนุบาลเทพเทศรังสีเด็กๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือคุณครูอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็ทำให้เด็กๆ มีความสามัคคีกันเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
เป็นเสียงทีมงานที่นำแถวนักกีฬาในช่วงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาพระพุทธบาทเกม ที่มีความหลากหลายทุกชนิดกีฬาทั้งตะกร้อชายหญิงวอลเลย์บอลชายหญิงและกีฬาฟุตบอลที่เป็นกีฬายอดนิยมในส่วนของคู่ชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีมบ้านไซงามพบกับบ้านโคกซวกในเกมการแข่งขันสูสีกันมากเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ต้องดวลจุดโทษผลปรากฏว่าบ้านไซงามเป็นผู้ชนะครองถ้วยและเงินรางวัลและได้รับเงินอัดฉีดจากผู้นำท้องถิ่นบ้านไซงามอีกด้วย
เราสามารถคุมเกมได้ค่ะ แล้วก็เราฝึกซ้อมทั้งปีเพราะว่าวัยรุ่นไทรงามเขาจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เราจะเตะซ้อมฟุตบอลอยู่ตลอดค่ะตลอดทั้งปีไม่ใช่เฉพาะเทศกาลการแข่งกีฬาค่ะ
ปีหน้าเราก็ยังส่งเสริมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะเต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
รองน้ำคนรักกีฬานั่งเชียร์ขอบสนามแบบเอาจริงเอาจัง จนทีมประสบความสำเร็จ ซึ่งในตำบลพระพุทธบาทยังมีโครงการฝึกฟุตบอลแบบขั้นพื้นฐานจากนายกอบตโดยตรง เป้าหมายคือการใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน และพัฒนาต่อยอดสู่ฟุตบอลอาชีพ
ในส่วนของตำบลเรานะครับ ก็มี Academy บ้านไพพยอม Academy ดูแลอยู่ก็คือผมเองซึ่งเราผ่านการอบรมจาก เอ เอฟ ซี ในส่วนของ C License มาก็เลยได้มาทำ Academy แล้วก็ Academy บ้านไพพยอม Academy ตอนนี้เนี่ยผมจดทะเบียน กับสมาคมเรียบร้อย ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับล่าสุดก็ประกาศเป็น Academy อยู่ใน list ของสมาคมนะครับก็ มีเด็กหลักๆก็คือได้ใช้เด็กพื้นที่เราตอนนี้ก็คือเป็น Academy ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ผมก็ดูแลเองแล้วก็มีครูที่โรงเรียนมามาช่วย สองสามคน โรงเรียนในสังกัดเราเราสามารถเอาเวลาซ้อมเวลาว่างของโรงเรียนมาซ้อมหาประสบการณ์แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าคนไหนที่โอเคผมก็จะพาเขาไปครับเหมือนลูกชายผมก็จะพาไปหลายๆที่ซึ่งค่อนข้างมี connect กับเพื่อนๆที่จบ เรียน เอ เอฟ ซี มาด้วยกันผมก็เน้นเรื่องระเบียบวินัยหลักๆเด็กตอนนี้เพราะมันมีปัญหาเรื่องเกมเรื่อง เรื่องโลกโซเชียลมันค่อนข้างแรงแต่ถ้ามาอยู่กับผมแล้วก็ต้อง ต้องต้องเชื่อนะครับต้องเชื่อแต่เด็กทุกคนก็โอเคครับก็ตั้งใจดี
นายตปกรณ์นวยอมชื่อเล่นเพิร์ดเรียนอยู่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เข้ารับการฝึกของกีฬาฟุตบอลโรงเรียนแก่นนครครับ ผลงานที่ประทับใจในการเล่นฟุตบอล กรมพละศึกษาเป็นแมตช์ที่ ชนะโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรอบรองครับ หนึ่งศูนย์
ทีนี้การฝึกฟุตบอลแบบนี้เป้าหมายของเราจะยังไงครับสำหรับฟุตบอลอาชีพ
ก็พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆครับ แบบมีระเบียบวินัยทุกวันครับ
น้องเฟิร์สลูกชายของนายกโจหนึ่งผลผลิตจากเด็กท้องถิ่นสู่สโมสรของจังหวัดขอนแก่นพร้อมที่จะพัฒนาสู่ฟุตบอลอาชีพเป็นต้นแบบแก่น้องๆรุ่นหลังกีฬาพระพุทธบาทเกมโครงการส่งเสริมประชาชนแต่ละหมู่ได้เล่นกีฬาหลังการทำไร่ทำนาช่วงปลายปี
บนถนน ที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา
ในส่วนของลูกหนังติดล้อของเราก็ได้เดินทางไปร่วมเตะฟุตบอลเป็นคู่พิเศษ
ทำให้ฟ้า ดูสดใส
ในงานนี้เช่นเดียวกัน
ในวันนี้
ก่อนที่จะถูกทีมเจ้าบ้านสอนเชิงลูกหนัง
ที่เธอเศร้า มีความเหงา
ไปตามระเบียบ
ในหัวใจ
เกมสนุกมิตรภาพมากมายครับ
น้ำตา
เราจะกลับมาพบกันใหม่ชาวตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่
เคยไหล แต่หัวใจ ต้องไป
จังหวัดหนองคาย
ต่อ
ทาง T Spotrs เจ็ด แล้วก็ทางหนองคายออนไลน์ วันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้มีฟุตบอลนัดพิเศษ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ลูกหนังติดล้อมาเยือนที่นี่นะครับ วันนี้ก็ มาพบทีมถือว่าเบอร์เบอร์หนึ่งของหนองคายณปัจจุบันในรุ่นอาวุโสก็คือหนองคายยูไนเต็ด นะครับก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วในภาคอีสานผมเป็นภาพรวมถือว่าสนุกครับ ก็ขอบคุณทั้งพกโจ้ลูกหนังติดล้อแล้วก็ทางพี่เชาวริศจำดอนโอกาสหน้าหวังว่าจะมีรายการอย่างนี้เกิดขึ้นอีกในพื้นที่ของเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่าน นายกพิเชษฐ์ไทยพยอมนะครับท่านนายกอบตพระพุทธบาทนะครับ สำหรับหนองคายยูไนเต็ดก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเตรียมทีมที่จะไปแข่งในหลายๆทัวร์นาเมนต์นะครับทั้งในหนองคายแล้วก็ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ
สดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน